สวัสดีครับ ผมเบนซ์ธนาคร จะมาออกทัศนะมวยไทยเจ็ดสี ประจำอาทิตย์ที่ สิบสี่ มีนาคม สองห้าหกสี่ คู่มวยมีดังต่อไปนี้ คู่ที่หนึ่ง เป็นการแลกตายกันระหว่าง บุญเพ็ง สามใจวิเศษสุข แลกตายกับ
ตับ
เมืองลาวเกียรติทรงยศพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์ คู่ที่สอง คู่นี้น่าดูมากครับ จัดรายการเงินล้านได้สบายๆเลย เป็นการเจอกันระหว่าง
ตั้ง
ต้มยำกุ้ง ประกรณ์พรสุรินทร์ บทกับอัตชัย โรงเรียนกีฬาลำปาง พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อย
นั่น
สิบแปด ปอนด์ รองคู่เอก เป็นคู่มวยแย่งกันแจ้งเกิดระหว่าง วันฉลอง สจโต้งปลาจีน
เย้ รถไฟ
แย่งกันเกิดกับซีอุย สิงห์มาวิน พิกัด หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์ ส่วนคู่เอกมาแล้วครับ เทวดาเดินดินกินส้มตำ ฤทธิเทวดาสุทธิคุณ เปิดโอกาสให้รุ่นน้องได้ขึ้นวัดชั้น เจอกับเฟอร์รารี่แฟร์เทค พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ปอนด์ น่าดูมากครับ อาทิตย์นี้จัดไว้น่าดูน่าชมเลยครับ ออกทัศนะกันเลยครับ คู่ที่หนึ่ง บุญเพ็ง สามใจวิเศษสุข มวยจังหวะฝีมือ เตะต่อยกล้องหนักแรง ระบบป้องกันตัวไม่ค่อยดี หัวจิตหัวใจดูมีรอยรั่ว หัวใจไม่ค่อยเต็มร้อยเท่าไหร่ เจอกับเมืองลาวเกียรติทรงยศ มวยสายบู๊สายโหด ดุดัน เตะต่อยหนักแรง ต่อยท้อง ต่อยหน้า ต่อยท้องได้ดี ต้นๆถือว่าอันตราย หน้าวัดหน้าลอง ใครชอบมวยรองคู่นี้น่าลองมาก ผมมองแล้วสายต่ำเตรียมตัวทำงาน คนเปลเตรียมหามแพทย์สนามเตรียมพร้อม มวยฝ่ายแดงมันป้องกันตัวไม่ดี เจอมวยอาวุธหนักกล้าแลกกล้าได้เสีย ธาตุมวยดีกว่า ให้เมืองลาวเกียรติทรงยศเป็นมวยหน้ารองประจำรายการ รีบลองรีบเล่นเผลอๆน็อกนับรับกินเต็ม คู่นี้ผมออกไปที่ เมืองลาวเกียรติทรงยศ เป็นมวยหน้ารองทีเด็ดประจำรายการเลย คู่ที่สอง เป็นการเจอกันระหว่าง ต้มยำกุ้งประกรณ์พรสุรินทร์ กับอัตชัยโรงเรียนกีฬาลำปาง คู่นี้น่าดูมากครับมวยฟอร์มสดทั้งคู่ ต้มยำกุ้งนี้ดังมาตั้งแต่เล็กๆระดับแชมป์รุ่นสี่สิบสามปอนด์ ภาคอีสาน เป็นจอมล่าเดิมพัน เริ่มเดิมพันสายอีสาน ตอนร้อยห้าปอนด์เคยต่อยเดิมพันเป็นล้าน มาแล้วไม่ธรรมดามวยตัวนี้มวยฟอร์มสด เดินสายชกภูธรเป็นประจำ ประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายศอกซ้าย หัวจิตหัวใจดีธาตุมวยแข็งแกร่งแข็งแรง เกรดมวยกระดูกมวยก็ดีกว่า โตวันโตคืนขึ้นมาวันนี้ชกร้อยสิบแปดเลย ดูเป็นน้ำหนักสบายสบาย ต่างกับคู่ชกซึ่งอัตชัย พื้นเพเดิมชกร้อยสิบแปดมานานแล้วก่อนโควิด นี้หยุดไปหลายเดือนยังชกร้อยสิบแปด พิกัดนี้ดูบีบบีบดูตึงๆ อัตชัยเป็นมวยจังหวะฝีมือเตะต่อยคล่องหมัดศอกรุนแรง แต่การหยุดเวทีไปหยุดไปนานผมว่ามีผลแน่ คู่นี้ทัศนะผมออกไปที่ต้มยำกุ้งประกรณ์พรสุรินทร์ มวยแข็งแกร่ง ซื้อกันที่แรงปลาย ซื้อกันที่สภาพร่างกายของอัตชัยหยุดนาน ผมว่ามีผลแน่ วงในขวางหน้าแทงเจ็บ กล้ากล้าวัดกันไปเลยที่ต้มยำกุ้ง ประกรณ์พรสุรินทร์
เราเองเรา
รองคู่เอกเป็นการแย่งกันแจ้งเกิดระหว่าง วันฉลองสจโต้งปราจีนกับซีอุยสิงห์มาวิน คู่นี้บอกได้เลยว่า ถึงเงิน ดุเดือดถึงเงินแน่ สามยกแรกนี้กินวันฉลองลำบากแน่ เพราะวันฉลองก็เตรียมตัวมาดี เตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรง มีศอกซ้ายศอกกลับมีหมัด เขวี้ยงควายกลับหลังหันต่อย เผลอๆลักไก่เตะก้านคอได้ดี สามยกแรกกินวันฉลองลำบาก วันนี้วันฉลอง ก็มีอัดฉีดเพียบอัดฉีดหลักแสน วันฉลองเพิ่งสูญเสียญาติผู้ใหญ่ เพิ่งไปบวชหน้าไฟมาพักสติสองสามวัน กำลังใจดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่วันนี้ จิตใจดูไม่ค่อยมั่นคง เพราะเสียใจกับการจากไปของญาติผู้ใหญ่อยู่ ส่วน ซีอุยเด็กหนุ่มฟอร์มสดเด็กหนุ่มจากพัทลุงร่างกายแข็งแรงกำยำ ประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายศอกซ้ายอันตราย ร่างกายดีกว่าเยอะ สูงใหญ่กว่า ได้เปรียบเห็นได้ชัดเลย วันนี้ที่ผมกำลังวิจารณ์อยู่ เป็นวันเกิดของซีอุยสิงห์มาวิน ผมดูไฟนี้ ถ้าซีอุยมาหัวจิตหัวใจสู้ดี วันฉลองลำบาก เพราะพักหลังวันฉลองร่างกายดูมีเจ็บ ซีอุยประเภทดันแทง ศอกงัดศอกควันทำได้ดี เข่ายัดไส้รุนแรงมาก ผมว่า สี่ห้า วันฉลองเจ็บ แน่ ถ้าซีอุยทนผ่านสามยกไปได้ อัดฉีดก็มีเยอะสำหรับซีอุยวันนี้ อัดฉีดหลักแสนนะ มีเทรนเนอร์ดังราชันลำมวยนำศักดิ์น้อย เกียรติกำธร มีอย่างเก้าล้านเก้าวิชิต มีแชมป์โลกระดับเด่นเก้าแสนมาเป็นเทรนเนอร์ให้ซีอุยสิงห์มาวิน ดูแล้ววันนี้ซีอุยสิงห์มาวิน ให้เป็นมวยหน้ารองเป็นทีเด็ดประจำรายการเลย คู่นี้ผมออกที่ ซีอุยสิงห์มาวิน น่าจะชนะวันฉลองสจโต้งปาจีนเป็นของขวัญวันเกิด ได้ในวันที่สิบสี่นี้ ส่วนคู่เอกนำรายการมาแล้วครับ ฤทธิเทวดา ประเภทอาวุธคมทุกรูป ฤทธิเทวดาเตะซ้ายต่อยซ้าย ศอกซ้ายซ้ายทั้งแถบคมทุกรูป มีรูปนอนยันหลักถีบได้เก่ง ถีบได้แรง ถีบกับส้นเท้า ถีบหายหลังล้มทั้งยืน ดักแทงได้รุนแรง อาวุธคมทุกลูก ต้นต้นมีสิทธิ์นับน็อกรับกินเต็มไปก่อนก็ได้ ชกช่องเจ็ดเป็นเวทีแจ้งเกิดของเขา ตัวนี้ไม่ธรรมดา จากพระเอกภูธร เข้าช่องเจ็ดโด่งดังเป็นมวยเงินแสน หลังๆน็อกมาโดยตลอด และพิกัดนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ปอนด์ ผมดูว่าเต็มเวทกว่า เพราะเฟอร์รารี่ชกอยู่แค่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ก่อนหน้านี้ เวทนี้เป็นเวทปล่อย เฟอร์รารี่มวยหนุ่มฟอร์มสดร่างกายดี เข้าในดุดัน แต่ดูว่าอาวุธมวยความคมความหลากหลายดูเป็นรองกันเยอะ กระดูกการผ่านมวยก็ดูเป็นรองกันเยอะ ซ้อมอยู่แฟร์เท็กซ์ เข้าตะเลอตะล่าผิดเหลี่ยมผิดทรง ลงเหลี่ยมได้ หัวทิ่มหัวตำได้เลย ผมว่าคู่นี้ คู่นี้ไม่ต้องคิดมากเลยครับ ออกไปที่
เย้
เทวดาเดินดินกินส้มตำ ฤทธิ์เทวดา
เย
สิทธิคุณ
้
เป็นทีเด็ดมวยหน้าจิ้มหน้าเล่นประจำรายการเลย เพราะต้นต้นมีสิทธิ์น็อกนับรับกินเต็ม ไม่น็อกไม่นับก็ผมเชื่อในหลักเหลี่ยม
ช่วย
ในมันสมองมวยของฤทธิ์เทวดา
ไปช่วยไป
ผมดูได้เปรียบเยอะ ออกเป็นทีเด็ดประจำรายการเลย
ช่วยมาไป
สรุปทีเด็ดเจ็ดดาวห้าดาวสามดาวของผม ทีเด็ดเจ็ดดาวผมออกไปที่
เชียง
ฤทธิเทวดาสิทธิกุล เป็นทีเด็ดเจ็ดดาวเลยผมดูแพ้
มา ก็ไม่เอาเจ็ดดาว
แพ้แพ้ยากคู่นี้
เลยคุย
ส่วนทีเด็ดห้าดาว
เอา
ผมออกไปที่ ต้มยำกุ้งประกรณ์พรสุรินทร์ มวยหนุ่มมวยแกร่ง พองเวทกำลังห้าวขึ้นมา จอมล่าเดิมพัน
อืม มา
ดูเกรดมวยกระดูกมวยดีกว่าเห็น
จะมาจับไม้อยู่เลยบ่ไม่
ดูได้เปรียบ ผมว่าจะอาศัยสภาพบทเบียดปลายๆเข้าวินไปได้ ให้เป็นทีเด็ดห้าดาวเลยครับ ส่วนทีเด็ด สามดาวประจำรายการ ผมออกไปที่ ซีฮุยสิงห์มาวิน ผมมองเป็นมวยหน้ารองหน้าวัดประจำรายการเช่นเดียวกัน ออกตรงสภาพร่างกายดีกว่า เลขกันทีต่อทีมวยหนุ่มคลื่นลูกหลังจะได้เปรียบ สี่ห้าได้เฮแน่ ส่วนฝากไว้อีกตัวไม่ติดดาวอะไร ตัวนี้เมืองลาวเกียรติทรงยศเข้าก่อนเห็นตัวก่อนเผลอๆนอกนับรับกินเต็ม เลขกันทีต่อทีหัวจิตหัวใจดีกว่า เอาครับ ชอบไหมครับชอบตามชอบต่างสวนได้ไม่ว่ากันเอาข้อมูลตรงนี้ไปประกอบการตัดสินใจ แล้วกัน พิจารณาดูดีๆขอให้ประสบความสำเร็จครับ ถ้าใครชอบคลิปของผมขอให้ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อติดตามคลิปต่อๆไปของผม ครับขอบคุณครับ
เพื่อขอขอบคุณครับ ขอบคุณคุณครับ